สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่พอดแคสต์สารพัดมุมมองจากคนมองหลายมุมกับ ยุแยงตะแคงเล่า ใน EP นี้นะคะ ประเด็นที่เราอยากจะชวนเพื่อนๆมาสนทนากันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแต่งงานค่ะ หลายคนอาจสงสัยว่าเมื่อคืนเราฝันว่างูรัดหรือยังไง ทำไมอยู่ดีๆถึงมาชวนคุยเรื่องแต่งงแต่งงานกัน แต่ก่อนที่จะไปไกลกว่านั้นนะคะ เช่นเคยค่ะ ขอร่ายคาถาประจำพอดแคสต์นี้ก่อนนะคะว่า สิ่งที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้เป็นเพียงประสบการณ์และมุมมองส่วนตัวของเราเอง อาจไม่ใช่คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ดังนั้นฟังไว้เพื่อความบันเทิง เป็นไอเดีย หรือแค่แรงบันดาลใจ แต่ไม่ต้องบันดาลโทสะกันนะคะ แต่ว่า ฝันว่างูรัดเนี่ย เขาว่าจะได้เจอเนื้อคู่นี่นา ไอเราก็ข้ามช็อตไปถึงแต่งงานเลย ใจไปไวกว่าแสงนิดหนึ่งสินะคะ ก่อนหน้านี้เราเคยตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องการอยู่ก่อนแต่งหรือแต่งก่อนอยู่ ว่าแบบไหนดีกว่ากัน ไม่ต้องสงสัยเรานะคะว่าตั้งที่ไหนทำไมไม่เคยเห็น เพราะมันเป็นคำถามที่เกิดในหัวของเราเนี่ยแหละค่ะ และจริงๆก็นานมากแล้ว เพราะว่าตอนนี้เอาจริงๆเราอยู่ในวัยที่จะว่าไปก็ แต่งหรือไม่แต่งเราก็ไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างสักเท่าไหร่ แน่นอนว่าเราก็เคยเหมือนเด็กผู้หญิงทั่วไปที่อยากใส่ชุดแต่งงานสวยๆเหมือนในเทพนิยายหรือในซีรีส์ แต่พอมาดูในความเป็นจริง เราจินตนาการภาพตัวเองในชุดแต่งงานไม่ออกเลยจริงๆค่ะ เพราะไม่เคยมีช่วงไหนที่อยู่ในจุดที่แบบว่าผอมบางเหมือนที่บรรดาเจ้าสาวส่วนใหญ่พึงมี เรามีแค่ออร่าแห่งความสมบูรณ์ของไขมันอยู่คู่กาย ประหนึ่งเหมือนเพื่อนสนิทที่ไม่เคยจากกันไปไหนเลยค่ะ มีแค่บางช่วงที่อาจจะมีซูบลงเพราะกินไม่ค่อยได้ เนื่องจากป่วยกาย ป่วยใจ แต่ก็คือน้อยวาระและโอกาสจริงๆค่ะ แล้วไม่นานมานี้ลูกพี่ลูกน้องซึ่งอายุเท่ากับเรา แต่เขาเป็นผู้ชายค่ะ เอาการ์ดแต่งงานมาแจก และบอกว่าอย่าลืมไปงานเขานะ จะจัดช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้แล้ว เราก็ดีใจกับเขามากจริงๆค่ะ ที่ในที่สุดคุณพี่ชายก็เป็นฝั่งเป็นฝากับคนที่เขารัก ด้วยความที่เราอยู่คนละบ้านกับแม่ค่ะ ก็เลยเช็คกับน้าถึงรายละเอียดงานว่ามีธีมสีเสื้อผ้าอะไรไหม จัดที่ไหน แม่ก็ให้ความร่วมมือดีมากค่ะ บอกว่าจำได้อย่างเดียวเลยว่าเขาเขียนหน้าซองว่าให้ไปรับไหว้ จากนั้นเราก็คุยกันหัวข้อขิงข่ากันตามประสาแม่ลูกค่ะ แล้วมาถึงตอนหนึ่งที่เราบอกว่า เรารู้สึกผิดเหมือนกันนะ ที่ไม่ทำให้แม่ได้มีโอกาสแต่งตัวสวยๆ เหมือนเจ้าภาพจัดงานแต่งงานแบบนี้ ทั้งๆที่มีลูกสาว แล้วก็บอกว่าครั้งก่อนที่ไปงานแต่งงานของน้องชายแฟนเต็มเวลาของเรา เราถึงกับน้ำตาไหลเพราะรู้สึกกับแม่ในเรื่องนี้แบบไม่ตั้งใจ แม่เราด้วยความเป็นแม่อันสูงส่งบอกกับเราว่าชีไม่สนใจกับเรื่องพวกนี้เลยด้วยซ้ำขอแค่ลูกชีมีความสุขกับชีวิตที่เป็นอยู่ จะแต่งหรือไม่แต่งก็ไม่ใช่ปัญหาเลยด้วยซ้ำค่ะ เพราะเราไม่จำเป็นต้องไปป่าวประกาศให้คนทั้งโลกรู้ก็ได้ เพราะเวลามีความทุกข์ก็ไม่มีใครมาทุกข์กับเรา ดังนั้นอย่าคิดมาก จริงๆชีก็ไม่ได้พูดแบบนี้เป๊ะๆนะคะ แต่เนื้อความประมาณนี้ ฟังแล้วก็รู้สึกว่า เรานี่โชคดีมากที่มีแม่ที่เข้าใจโลก เข้าใจเรามากไก่ล้านตัว ในขณะที่เราก็ยังคงรู้สึกผิดกับเรื่องแบบนี้ค่ะ แต่มันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องจัดการกับความรู้สึกของตัวเองนั่นแหละ ไม่ว่าแม่จะบอกเพื่อไม่ให้เราคิดมาก หรือพูดให้เราสบายใจ แต่เราเชื่อว่าแม่เราก็หมายความตามที่ชีพูดจริงๆนั่นแหละค่ะ ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำก็คือดูแลแม่และพ่อให้ดี เป็นการตอบแทน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราตั้งใจไว้แหละค่ะ และเพื่อนๆล่ะคะ คิดยังไงกับการแต่งงานในปัจจุบัน ยังอยากแต่งงานอยู่ไหม อยากหรือไม่อยาก แต่ละคนก็น่าจะมีเหตุผลของตัวเองที่แตกต่างกันออกไป จะอยู่ก่อนแต่ง แต่งก่อนอยู่ หรือจะอยู่แบบไม่แต่ง เอาจริงๆ เราว่าใจความสำคัญที่สุดมันอยู่ที่ทุกวันนี้เรามีความสุขหรือเปล่า ในยุคที่ความเครียดแทรกซึมเข้าสู่ภูมิชีวิตง่ายเช่นปัจจุบันนี้ เราว่าเราคงต้องโฟกัสกันที่ความสุขของตัวเอง และ make sure ว่าจะไม่สร้างความทุกข์ใจให้คนที่อยู่รอบตัวเราน่าจะดีที่สุด และเพื่อนๆล่ะคะ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ แชร์ความคิดเห็นกันมาได้นะคะ เราอยากฟังความเห็นจากทุกคนจริงๆนะคะ เพราะมุมของเราอาจจะแตกต่างกันค่ะ ขอบคุณที่รับฟังกันมาถึงตรงนี้กับยุแยงตะแคงเล่า พบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ บาย